ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องฝ่ายสุขุสุคนนะครับ ก็ผมมือเกานะครับเชฟนกแก้วสายพูดการกินประเทศในใจนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับเมื่อนี้กับครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ้งนะครับเขาเบิ้งน้ำเมื่อเกานะครับ เมื่อนี้นะครับมาแล้วนะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับมาสีแล้วครับ สองกระสอบนะครับตาซิโต้นะครับที่ผมนำพันไปจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องนะครับตาซิโต้นะครับ ซึ่งนำเข้ามาจากเฮียอุดนะครับ ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ มันนี่ก็เดี๋ยวไม่เบิ้งนะครับ ว่ามันมีจังใดนะครับ เม็ดนะครับว่างามบ่นะครับนี่ครับสำหรับเขากันหลายคู่มือนะครับ ก็ต้องมีอย่างมากมายนะครับ เน้นความจวดกับความขาวนะครับลงสีสีขายโตมันเองนะครับ บ่ได้ไปเลาะเก็บของมาสีนะครับ พี่น้อง ขนมาสีนะครับขนมาสีเองนะครับ จากความศรัทธานะครับ พี่น้องเมื่อนี้ก็ประมาณ ห้าสิบสอบห้าสิบหกสิบสอบคือเอานะครับเพราะอย่างมากมายนะครับนี่ครับ มื่อนี้พามาเบิ้งนะครับน่านหาเก้านะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ เม็ดงามอยู่นะครับตาซิปโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับทนต่อโรคใบใหม่โรคเน่าก็ห่วงนะครับ พี่น้องนี่ครับ ตาซิโต้มาเบิ้งการสีกันเลยนะครับ พี่น้อง มาเบิ้งลูกหินที่หนึ่งนะครับ กระเทาะประมาณจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกหินที่หนึ่งนะครับ กระเทาะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับลูกหินที่หนึ่งนะครับ กระเทาะออกมาสำนี้นะครับ มาเบิ่งลูกหินที่สองคือเก่านะครับ พี่น้อง ลูกหินที่สองนี่กระเทาะออกมาประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ครับ ลูกหินที่สองนะครับ มาเบิ่งลูกหินที่สามบัดนี้พี่น้อง ลูกหินที่สามนี่กระเทาะออกมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ พี่น้อง สำหรับลูกหินที่สามเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ของเขายังว่ามาเต็มบันไดครับ มาเบิ่งลูกหินที่สี่กันนะครับ สำหรับน่านหาเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ มาครับลูกหินที่สี่ครับเบิ่งกันเลยนะครับ อันนี้รับประกันความขาวนะครับ นี่ครับลูกหินที่สี่พี่น้องเบิ่งเอานะครับ น่านหาเก้านะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตราซิปโต้นะครับ เตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับนี่นะครับ ผมก็ดีใจนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องได้พันธุ์เขาปลูกไปแล้วมันถือใจนะครับเขาไม่ค่อยปนนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ พี่น้องได้กลิ่นหอมแซ่บก็ดีใจนะครับ เพราะว่าราคาเขาถูกซะเหลือเกินนะครับเมื่อนี้ก็อยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับเขาสดนะครับสำหรับเขาแห้งนะครับเขากอหกนะครับ หรือว่าหน้าหาเก้าอยู่ที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับหอมมะลินะครับเขาสดอยู่ที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยคุยสอบละพันสองพันสามนะครับ เขาถึกๆเอาก็เอาเป็นเช้านะ เอาก็เฮ็ดกันต่อไปนะครับเฮ็ดจังใดสิซอยลดต้นทุนก็หาวิธีกันเอานะครับ พี่น้อง นี่แหละครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้ด้วยครับ เพื่อนกแก้วตัวนี้นะครับนกแก้วตัวน้อยๆตัวนี้สิได้ หาคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ